สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนดูเหรียญกองพันเชียงรายเนื้อทองคำนะครับนะ นี่ครับนี่ก็เป็นเหรียญที่ผมนะครับได้เช่ามา FC จากเชียงรายนะครับที่ส่งรูปพระมานะครับนะองค์นี้ก็เช่าไปหลักหลายๆแสนนะครับนะเทคนิคนะครับในการดูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะใครมีนะครับก็สามารถส่งมาขายผมได้นะครับนะอันดับแรกเราสังเกตนะครับบริเวณนะครับพื้นเหรียญฝั่งบ่านะครับบ่าขวาหลวงพ่อหรือว่าซ้ายมือเราครับจะมีเส้นสายฝนนะครับวิ่งคมลงมาครับนะครับนะ นะครับเราจะเห็นนะครับเส้นนะครับเป็นเหมือนเส้นสายฝนนะครับที่วิ่งยาวลาดลงมานะครับนะเป็นเส้นสายฝนคมๆเลยนะ FC ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสำคัญนะครับที่หลายท่านนะครับก็ใช้ในการดูทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองแดงนะครับนะจะมีเส้นแตกครับนี่ครับผ่า จากศีรษะหลวงพ่อนะครับ ทะลุมานะครับเป็นเส้นแตกยาวทะลุลายกระหนกออกมาเลยนะครับนะ นี่ครับเราจะเห็นเส้นคมๆ นะครับรายละเอียดเส้นผมพวกนี้ครับจะติดลึกคมชัดมากๆครับ FC ครับตรงนี้ก็จะมีเส้นวิ่งตามพื้นเหรียญจดจำรายละเอียดเส้นวิ่งตรงนี้ครับ ความคมนี่โอ้โหแตกจากบ่าออกมานะครับนะคมๆเลยนะ จากนั้นครับเวลาเราพลิกหลังเหรียญมานะครับถ้าคุณเจอรอยลักษณะปลิ้นซึ่งเกิดจากการปั๊มกระแทกนะครับในตัวตัดนะครับเวลาตัดนะครับถ้าคุณเห็นเนื้อปลิ้นล้นเยอะๆอย่างเงี้ยทั้งสองฝั่งนะเนี่ย โอกาสแท้นะครับนะ ประมาณ 90% แล้วนะครับเห็นไหม นะครับนะรอยปลิ้นนะครับเนื้อทองคำยิ่งอ่อนนะครับความอ่อนของโลหะจะเป็นเนื้อที่อ่อนที่สุดนะครับตรงหูนะคุณจะเห็นเป็นขีดนะครับนะตรงใต้หูเหรียญมีร่องคันนาก่อนแล้วคุณจะเห็นขีดเส้นใหญ่ๆหนาๆตรงนี้ครับ นะครับนะ อันนี้จะมีเป็นเส้นบังคับบล็อกทุกเหรียญนะครับนะจะต้องมีนะครับนะเห็นไหม นะครับนะมีเส้นขีดนะครับนะ ขีดกับร่องคันนานะครับนะอันนี้ครับแล้วด้านหลังนะครับเราจะเห็นนะครับนะเป็นลักษณะเหมือนเป็นรอยตุ่มนะครับนะตุ่มๆตามพื้นเหรียญแล้วมีเส้นรัศมีวิ่งตามขอบนะครับวิ่งไปชนขอบนะครับนะครับตามขอบตรงนี้ครับ ครับจะเป็นเส้นรัศมีคมๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับเส้นรัศมีพวกนี้จะคมมากครับเนี่ยเวลาเราสังเกตดูครับ นะครับนะเห็นไหม นะครับนะเส้นรัศมีพวกนี้ครับ จะคมมากนะครับวิ่งไปชนขอบนะครับนะ จะคมแล้วมีรอยเป็นตุ่มๆนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับนะนี่จะเป็นรอยในบล็อกนะครับนะครับด้านหลังก็จะเป็นเหมือนหลังพ่อขุนเมืองเมงรายนะครับนะแล้วก็จะมีพศ7 ร 1300นะครับนะเป็นตัวอักษรนูนออกมาแล้วด้านหลังจะมีการต่อโค้ดเป็นโค้ดออ่างนะครับนะนี่ครับ นี่ครับนะโค้ดจะเป็นลักษณะออ่างอย่างนี้นะครับนะจุดสุดท้ายครับเหรียญนี้ดูไม่ยากนะถ้าเรามีเบสิกในการดูเหรียญนะครับนะเราจะเห็นนะครับลักษณะการล่องการตัดครับวงนี้ครับ ร่องวงนี้นะครับเป็นร่องที่ไม่เสมอกันนะเห็นไหมรอยซี่จะมีใหญ่กว้างเล็กบ้างนะครับนะแล้วตัวตัดนะครับนะจะตัดแบบ ไม่สุดขอบเหรียญนะครับเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมลักษณะ รอยตัดจะตัดมาฉีกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปเห็นไหม ตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดไปครับนะครับนะใครมีอย่างนี้ถ้าคุณมีข้อข้องใจยังไงนะครับ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ นะครับผมก็ยินดีนะครับเช่านะครับยินดีรับเช่านะใครมีส่งมาขายได้เลยพระทองคำหลวงพ่อทุกรุ่นและพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมทั่วประเทศนะครับยินดีรับเช่านะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ผมเอลำปางนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถส่งรูปพระมาประเมินและส่งพระมาถึงปุ๊บผมโอนเงินให้ปั๊บเลยครับ ส่วนพิกัดร้านนะครับ
วิธีเดินทางมาร้านดีสยามพระเครื่อง ขับรถไปตามถนนเส้นรังสิตปทุมธานี มุ่งหน้าเข้าปทุมธานี มองไปด้านซ้ายจะเจอกับตึกเทศบาลนครรังสิต ขับรถต่ออีก 160 เมตร จะเจอร้าน PA Mobile และร้านศึกษาพันธ์ ร้านดีสยามจะอยู่ตรงกลางใกล้ชิดติดปากซอยรังสิตปทุมธานี 21 สามารถขับรถเข้าไปจอดด้านในได้ พื้นที่จอดรถกว้างขวาง